รีวิวเครื่องเล่น CD วิทยุแล้วก็ Line In นะครับยี่ห้อ Sony นะครับโมเดล XS-E70 นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับใช้ไฟ DC นะครับมีหม้อแปลงแถมให้มีหัวแปลงแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลยหม้อแปลงตัวนี้ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้ได้เลยนะครับ มี Line In มีหูฟัง มีหม้อแปลงตรงนี้ 9 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้นะครับ ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมผมทดสอบใส่ถ่านให้เรียบร้อยเบอร์ 4 6 ก้อนใช้งานได้ปกติ สีชมพูแจ่มมากนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังมีหูหิ้วนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ตัวนี้นะครับ ภาพสวยนะ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ แต่สีสวยมากเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบหม้อแปลงนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ มีแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้ แล้วก็เสียบไฟ DC ตรงนี้จะเป็นหลวมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหัวมันไม่ตรงรุ่นนะ แต่ใช้งานได้ครับเนี่ยเสียบปุ๊บนะครับ เปิดเครื่องนะครับเนี่ยมันจะมาระบบ CD ก่อนเลยนะครับ eject CD กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะดันออกนะ ดันตรงนี้ออกแล้วเราก็ใส่แผ่นนะครับ แล้วก็ปิดนะแล้วมันก็จะเริ่มโหลด ตรงนี้อ่านเร็วครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านหมดนะ ตรงนี้แผ่นเป็นรอยมากเลยอ่านปกตินะครับ ยังอ่านปกติเลยนะฮะ อธิบายปุ่มนะครับ ฟังก์ชันนะครับ จะเริ่มจาก power นะครับ CD FM AM Audio in Line in นะครับ Play Pause Stop Next Reverse CD นะฮะ บวกลบนี่ก็คือจูนขึ้นวิทยุ อันนี้ Speed CD นะครับ ปรับ speed ลด speed ได้นะครับ อันนี้เป็นกอแบบเร็วนะครับ เดี๋ยวจะกอให้ดูนะครับ ดูตัวเลขนะครับ เนี่ยมันจะกอแบบ next ไปทีละ เยอะๆนะฮะ ทีละ5อย่างเงี้ยนะฮะ กอกลับกอหน้ากอหลังได้ ส่วนอันนี้ speed นะครับ อันนี้ volume นะครับ volume ลดเพิ่มปกติหมดนะครับ อันนี้ฟังก์ชันจะดูว่าให้มันนับถอยหลังหรือว่าเดินหน้านะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมพวก push stop นะครับ เดี๋ยวผมจะตัวนี้แผ่นเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต next track นะ แผ่นเป็นรอยเยอะมากนะครับ ตัวนี้ แต่ก็ยังอ่านปกติเลยนะครับ เสียงดีนะครับ volume ได้ถึง 10 นะครับ ระบบสเตอริโอหูฟังเซลล์ปกตินะครับ ปรับ speed ได้นะครับ ปรับ speed CD ได้ถึง 3 ระดับ ลด speed ได้ถึง 3 ระดับนะครับ มาตรฐานจะอยู่ตรงกลางนะครับ ปรับคีย์ปรับ speed ได้หมด นะครับ คีย์ปกติจะอยู่ตรงกลางก็คือเลข0นะครับ เสียงดีครับนะครับ สภาพดีรอยน้อย สีสวยครับ โอ้เสียงดีมากนะครับ หม้อแปลงไฟถึงแน่นอนนะฮะตัวนี้ตั้ง 1 แอมป์นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยแถมหม้อแปลงนะครับ Stop CD นะครับ CD เวลาแผ่นออกก็ดึงออกอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวต่อไประบบวิทยุนะครับ AM นะครับ แล้วก็มาจูนคลื่นตรงนี้นะครับ มันจะ auto detect คลื่นเองเวลาเจอคลื่นนะครับ อันนี้ AM นะครับ กดอีกรอบนึงเป็น FM นะครับ FM ตัวนี้คลื่นสั้นนะฮะรับได้ถึง 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ บ้านแล้วแต่พื้นที่นะบางพื้นที่ก็เริ่มจากคลื่น 76 80 เมกะเฮิรตซ์อะไรเนี่ยนะฮะแล้วแต่พื้นที่นะครับ
นะมา ร่วม ในการเขาเรียกอะไรครับ รักษาความปลอดภัยครับ นะเพราะว่า
รับคลื่นบ้านเราได้นะครับ
ค่อนข้างที่จะเป็น
เป็นคลื่น 90 เมกะเฮิรตซ์อันคลื่นสั้นนะครับ
กรณีที่ โอ้โหตามกันมาเนี่ยคือกรณีของคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเนี่ย สืบเนื่องจาก
ต่อไป Line In นะครับ กดคำว่า Audio In นะครับแล้วมาต่อ เดี๋ยวผมจะ test สาย AUX 3.5 นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ iPod iPad หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาตรงนี้หรือว่าอุปกรณ์บลูทูธนะครับที่เชื่อมต่อ อย่างนี้นะบลูทูธมันมีระบบไร้สายแล้วก็มาเสียบเข้าสายออกด้านในเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ
ท่านรองวิษณุก็บอกว่าตอบแบบเดิมจนกว่าจะมีคำตอบใหม่และเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกี่ยวไหมอะไรยังไงนะคะ
นะฮะอันนี้ผมเปิดจากเครื่องนี้นะทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับผ่านช่องนี้ อันนี้เป็นหูฟังนะครับจะเขียนว่า audio in นะครับตรงนี้
อีกหนึ่ง ประเด็นนะคะก็คือกรณีที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีข่าวว่าจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
นะครับ อันนี้ line in นะครับ
ก็เลยไปถามท่านรองวิษณุ วันนี้คุณวิษณุเครืองามเนี่ยโดนนักข่าวถามหลายเรื่อง
นะครับพอถอดปุ๊บนะฮะ ต่อบลูทูธได้นะครับ อุปกรณ์บลูทูธที่เป็น line in อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แบบพกพาได้สะดวกนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับผม ขอบคุณครับ